สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอารูบี้ตัวกาชานะ เปิดตู้กาชาตามความชอบนะครับ ส่วน Ranger ที่เปิดได้อะไรคนเปิดได้แบบเยอะมากจริงนะครับทั้งแสงเก่ามืดเก่านะ Ranger ของเดือนนี้ครับหรือแม้กระทั่ง ID สร้างใหม่ตู้10ปีครึ่งเนี่ยมันก็มีตัวที่แบบยังหยิบจับมาใช้งานหยิบมา combo ได้ดีนะฉะนั้นเนี่ย คนจะถามเยอะมากพี่ปั้นตัวไหนแทนตัวไหนปั้นตัวนี้ดีไหมนะครับรายละเอียดมันเยอะมากจริงกับ Ranger นะครับก็อยากจะให้ดู ทิศทาง meta หรือไม่ก็เป็น combo นะคือใช้ combo ไหนอยู่ก็ไปเล่น combo นั้นก็ได้ครับอย่างจระเข้ในตู้10ปีครึ่งเนี้ยผมจะบอกว่าผมเพิ่งเจอใน Master 3นะครับเละเลยนะผมเจอคนใช้นะครับไก่ทอง9ดาว max นะครับแล้วก็ บอสมืดตัวใหม่9ดาว max นะครับบาล็อก9ดาว max แล้วก็ยมทูต9ดาว max อันแน่นอนตอนนี้ meta มันเป็นแร่หนืดเขาใช้กับจระเข้นะครับใช้กับ ตัวซารีสเลดนะครับแล้วก็มีเพิ่มได้ 1,000 เขาใช้บากิเขาใช้ชินจังแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ปรากฏว่าแพ้แบบเละเทะราบคาบมากเลยนะครับทั้งที่ Ranger มันมีตัวเก่าๆเสริมนะแต่พอมาใช้กับตัว ใหม่ๆตัว meta เนี่ยมันก็โหดฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า Ranger การใช้งานเนี่ย skill ตำแหน่งยืนครับ combo ความสามารถหรือแม้กระทั่งความสามารถ9ดาวเนี่ยมันใช้งานยังไงเหมาะกับทีมเราไหมที่กำลังจะปั้นตัวหลักๆอยู่นะครับก็ลองดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้คุยกันเรื่องรายละเอียด Ranger นิดนึงก่อนนะแล้วก็โคลาโบ Ranger ครับเพราะว่าโหสอบถามมาแบบเยอะมากจริงๆนะครับใครที่กลับมาเล่นนะไม่มี ID เล่นละอยากจะได้ ID มาเล่นเลยครับ Ranger ตัวใหม่ๆโหดๆเอาไปใช้ได้เลยนะแนะนำร้านซื้อขาย ID เกม Ranger ร้านนี้นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงต้องได้ถึงทาโร่ Ranger ครับไปซื้อเลยครับ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยเลือกโคลาโบแสงมืดเกียร์โดแน่นอน combo ต่างๆครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์จำนวน ID ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอยากได้แบบไหนก็ไปดูได้เลยครับหรืออยากได้พิเศษสอบถามร้านค้าไปได้เลยนะจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกลายนะครับจะซื้อจะขาย ID เกม Ranger ต้องทาโร่ Ranger เลยครับเดี๋ยวไปในร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยครับทางร้านมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆนะส่วนสาย ID ก็ห้ามพลาดเลยนะครับที่ร้านทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงต้องได้ถึงทาโร่ Ranger นะครับ ตู้มืดนะ คือผมบอกแบบนี้นะครับว่าอาจจะหย่อนเปิดก็ได้นะครับก็คือหย่อนก็คือ5ใบ10ใบ15ใบนะเพราะว่าเป้าหมายบางคนเนี่ยโคราโบตุลารออยู่นะพิชเชอร์ผมมองว่าจริงๆคือยังใช้ดีอยู่นะเพียงแต่ว่าด้วย combo ตัวหนึ่งนะมันเป็นช่วงที่ nerf อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย combo มันไม่ได้ตึงนะครับเดี๋ยวรอมัน comeback เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาใช้กันเต็มตำนานนะผมมองว่าตัวนี้คือหลักๆมันเป็นตัว reset นะครับนะครับส่วน Damage นะครับ stun กระเด็นก็ดีแต่มันไม่ทะลุก็ต้องพึ่งตัวทะลุมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่แหละนะมีตัวนี้นั่นแหละที่ผมมองว่าผมรู้สึกเฉยๆนะแต่ว่า combo เนี่ยตัวหนืดก็ไม่แน่เดี๋ยวกลับมาปุ๊บก็จะกลับมาติดเต็มทำนานก็ได้นะครับคือผมมองว่าถ้าจะใช้บาวฐานเสือเนี่ยผมชอบบอสตัวใหม่มากกว่านะครับก็คือบอสมืดนะครับคือผมมองว่าอันนี้เป็นการเดาทางนะผมมองว่าบอสมืดเนี่ยน่าจะเก่งยาวๆได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวที่มันจะแบบเก่งไม่นานเพราะว่ามันมีตัวที่มาทับทางกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูนะย้อนดูของปีนี้นะครับ ต้นปีนะครับเป็นตัวการบินตัดทิ้งเข้าไปมีนาคมนะครับซันนี่ไอดอลเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยเกมทำออกมาเป็นทางตัว damage ของว่องไวธาตุแสงนะครับแล้วก็ combo เขาดีหน่อยเพราะว่าเขา combo ได้2ทิศทางเลยนะไฮบริดนะก็คือหยุด5กับแร่หนืดมันก็เลยใช้ดีและเกมก็ buff ขึ้นมาด้วยนะมันก็เลยใช้ดีนะคือเป็นตัว damage นะครับพอมาพฤษภาคมก็มาเป็นตัว damage เหมือนกันว่องไวมืดนะครับก็เรียกได้ว่าตัว damage เฮ้ยมาเยอะอยู่เหมือนกันนะพอมา กรกฎาใช่ไหมกรกฎานะครับก็เป็นตัวมูลนักปั่นซึ่งมูลนักปั่นเป็นตัวป่วนแต่ว่าก็พ่วงด้วย damage นะเพราะว่าเขามี damage พิษที่เกม buff เพิ่มขึ้นไปมันก็เฮ้ยพ่วงใช้ damage ได้ดีด้วยนะก็ถือว่ายังเป็นไฟล่ำของ ตัวป่วนอยู่นะผมว่ายังป่วนค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็มาเนี่ยล่าสุดนะก็เป็น damage เป็น damage ทางไหวพริบแล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยของปีนี้เหลือพฤศจิกาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่คิดว่าเกมจะทำไหวพริบแสงออกมานะเพราะว่าถ้าทำมาเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันทับทางแน่ๆไม่ว่าจะเป็นทับทางกับเบลล็อกหรือทับทางกับตัวนี้นะแต่ผมมาเดาทางว่าตัวครบเครื่องอาจจะเป็นตัวชนนะแบบอาจจะเป็นอย่างประเภทของบาลมายากลอะไรประมาณนี้นะครับเป็นตัวชนครบเครื่องมี damage มีทะลุมีป่วนมี buff ที่ดีมี combo ความสามารถผมคิดว่าทางเนี้ยของปีนี้มันยังไม่มานะก็คือมี damage ด้วยมีทะลุด้วยแต่ไม่ได้เด่น damage อาจจะไปเด่น buff หรือว่าไปเด่น อาจจะมี reset skill ก็ได้นะหรือจะเป็น skill ป่วนก็ได้ผมคิดว่าพฤศจิน่ะจะเป็นทางนี้มาแล้วก็จะไม่ทับทางกับตัว บอสนะครับหรือแม้กระทั่งบาวล็อกอันนี้เป็นการเดาทางนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยบอสน่าจะเก่งได้ยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวใหม่ buff อยู่นะมีคนถามถึงนะว่าคู่นี้มาไหมก็มาสมใจนะคือด้วยความที่ว่าคู่นี้นะครับแน่นอนครับความสามารถ hyper เนี่ย barrier สมบูรณ์แบบบวกติด7วินาทีนะครับแล้วก็สุ่มติด 100% ด้วยมันก็เลยค่อนข้างโกงเบื้องต้นนะ hyper max ก็โกงแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าที่ผมบอกปล่อยตัวโง่ๆเลยใส่เกียร์ปล่อยตัวไวรถแรกเยอะนะครับปล่อยตัวให้มันออกไป support เรื่อยๆเนี่ยมันคือตัวแท้งดีๆนั่นเองเพราะว่ามันไม่ buff รับป้อมนะมันวิ่งไปขวางได้เลยนะยิ่งมี buff วิ่งโอ้โหสบายเลยครับโกงได้เลยครับส่วนถ้าจะเอาให้สมบูรณ์แบบก็เป็นต่อต้านหยุด5วิธีเพิ่งผมทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับว่าที่มันไม่ติด 100% น่ะมันเป็น bug เป็นบั๊กเกมนะครับซึ่งไม่แน่ใจแก้ไปหรือยังนะครับก็เป็นบั๊กเกมเฉยๆฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้ความสามารถ9ดาวเป็นหยุด5วิธีผมแนะนำเบื้องต้นนะ9ดาว160ก็พอปล่อยตัวไวลดแร่เยอะเนี่ยเอาไปเล่นกับ combo บินโอ้โหเดือดจัดคนบ่นเยอะนะคือ combo นี้ก็ยังถือว่าป่วนมากฉะนั้นเนี่ยมันมีทิศทางในการเล่นค่อนข้างจะเยอะเดือนนี้น่าสนใจตรงนี้ครับส่วนเกียร์นะ ผมเห็นคอมเมนต์นะที่เพจทางการนะผมทำคลิปให้ทางการนะครับก็เกียร์มันดีนะปัญหาก็เป็นเรื่องจริงตามคอมเมนต์นะครับไม่เถียงเลยนะครับมีคนเอามาให้ผมเปิดกาชาเนี่ย อีก4คน 3,000 5,000 อย่างละ2คนนะผมไม่เปิดเพราะว่าเดือนนี้มันเกลือมากไม่ไหวแล้วกลัวเดี๋ยวเปิดให้เขาแล้วเกลือนะเดือนหน้าว่ากันใหม่ครับซึ่งเดือนหน้าโคราโบนะครับก็ เกียร์อาวุธ7ดาวโดนแน่นอนครับเกียร์ช่องกลาง ป้องกัน8ดาวนะครับอัปเกรดธาตุเลือกได้นะครับก็แน่นอนนะก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีปัญหามีแค่นี้แหละก็คือเปิดได้หรือเปิดไม่ได้นะฉะนั้นก็ตามดวงแล้วกันนะครับโอเควันนี้เนื้อหานะก็จะเป็นเรื่องของโคราโบเรนเจอร์ประจำเดือนตุลาคมเดี๋ยวผมฟาร์มไปคุยไปแล้วกันนะ นะครับโคราโบเรนเจอร์นะครับตุลาคมนะก็จะมาวันจันทร์ที่30กันยายนนะครับซึ่งจบรอบของรอบนี้นะ เดี๋ยวก่อนทำไมนะ อ๋อเล่นไม่ครบนะครับโอเคเหลือรอบเดียวนะครับโคราโบเรนเจอร์ครับมาจันทร์30กันยายนนะซึ่งกำหนดการเนี่ยก็ 10 โมงเช้าเข้าสู่รอบโคราโบเนี่ยเซิร์ฟจะเปิดไวนะครับเต็มที่เลื่อนไปก็เที่ยงนะครับซึ่งเมื่อวาน โดนแขวนเฉยเลยคือมันเป็นดราม่าที่จริงๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะรายละเอียดเนื้อหาของ คลิปเมื่อวานเนี่ยผมจะพูดเพื่อที่แค่ว่าโคลาโบตุลาคมคือเราก็จะเปรียบเทียบนะว่าเกมเนี้ยโคลาโบที่แบบเฮ้ยดังมากๆหรือเป็นเรื่องที่แบบเป็นกระแสค่อนข้างจะดังนะครับอาจจะแบบสลามอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะตอน Attack on Titan มารอบแรกนะครับสลาม1สลามรอบ2นะครับหรือแม้กระทั่งมหาศึกคนชนเทพเนี่ยคือตัวมันทำมาไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ซึ่งผมเนี่ยดันไปพูดถึงโคโนซึบะ ขออภัยแล้วกันนะครับจริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้แขวนนะเพราะว่าทุกวันนี้นะครับเวลาที่เขาฟ้องร้องกันเนี่ยก็เพราะแบบนี้แหละเพราะว่าบางทีเนี่ยคืออย่างช่องผมนะก็งานตรงงานจ้างงานโปรโมทงานอะไรเยอะนะไม่อยากให้แขวนเพราะว่าพูดไปแบบนี้มันก็รู้ว่าเป็นช่องผมแต่ผมไม่มีปัญหานะอย่างที่บอกว่าคือก็จะมีแบบนี้แหละซึ่งผมก็โอเคขออภัยแล้วกันนะที่ไปบอกว่าโคโนซึบะเนี่ยไม่ดังผมบอกว่าดังเฉพาะกลุ่มก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดังนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยตอนที่ผมทำงานอยู่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็กางให้ดูถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาบอกว่าก็มีแนวโน้มที่จะมาย้อนไปแบบเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องเนี้ยผมก็มองว่ามันดังเฉพาะกลุ่มแล้วผมก็ไปพูดว่า มันก็เลยเก่งนะครับอย่างชินจังเนี่ยมันดังในวงกว้าง แต่ว่ามันก็เก่งได้แต่บางทีมันก็เปรียบเทียบยากนะซึ่งผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ เมื่อ โอ้กี่ปีนะน่าจะ3ปีนะพฤศจิปี63โอ้ยก็เกือบจะ4ปีแล้วนะคือผมอะตอนนั้นน่ะก็โอเคทางบ้านเนี่ยโหวตนะครับกราบขอบคุณอีกครั้งนะถ้าไม่ได้เสียงโหวตตอนนั้นนะผมไม่ได้ไปทำงานแน่ๆซึ่งตอนนั้นได้เสียงโหวตผมก็เลยได้เข้าไปร่วมงานซึ่งสมัยนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขายังไม่รู้นะครับว่าทางไทยเนี่ยทำเรื่องอินฟลูเอนเซอร์ทำเรื่องของการไลฟ์บอกข้อมูลนะครับเรื่องของการทำคำใบ้โคลาโบซึ่งตอนนั้นน่ะผมไปคนแรกๆเลยก็เลยทำกันอยู่แค่นั้นนะครับเรียกได้ว่าเรื่องของความดังโคลาโบเนี่ยตอนที่ผมทำคำใบ้เนี่ยมันก็เป็นดราม่ามาตั้งแต่แรกๆนะ 2-3 ปีแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จะหาจุดศูนย์กลางไงว่าเฮ้ยไอ้คำว่าดังเนี่ยมันคือดังแบบไหนมันไม่มีการวัดอะไรที่เป็นรายละเอียดตายตัวนะผมก็เลยคุยกันเป็นแบบบทสรุปคร่าวๆว่าเอาแบบนี้แล้วกันดังวงกว้างหรือว่าดังเฉพาะกลุ่มเพราะบางทีคือพูดมาแบบนี้ชื่อเรื่องเดียวกันเนี่ยโอ้โหตีกันตายนะเพราะไม่รู้ว่ามันดังแบบไหนคือผมจะไม่มองในภาพรวมกว้างนะแม้ว่าเราจะมีข้อมูลครับว่าเรื่องของเรตติ้งไปดังที่นู่นที่นี่ที่นั่นเราจะแค่แบบ ในไทยอ่ะคุยกันเองเงี้ยเฮ้ยสายดูอนิเมะรู้จักไหมสายไม่ดูอนิเมะเคยได้ยินไหมฉะนั้นเนี่ยก็จะตีความง่ายๆว่าดังวงกว้างหรือว่าดังเฉพาะกลุ่มฉะนั้นประมาณนี้อย่าดราม่าเยอะในเรื่องประมาณนี้นะครับมันก็คุยกันไปมันก็ตีกันไปตามปกตินะครับ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าโคลาโบของเดือนตุลาคมนะครับข้อมูลเบื้องต้นกันนะข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มานะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะว่า ไม่รู้ spoil ไม่รู้เฉลยปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นเขาไม่ให้ข้อมูล TKrangers ละยกเว้นว่าผมเนี่ยจะไปหาข้อมูลจากแหล่งพิเศษซึ่งผมก็มีอยู่แต่ว่าแหล่งนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ข้อมูลเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลที่คุยมาโดยตรงก่อนนะ คำใบ้ของโคโรโบตุลาคมนะครับเบื้องต้นก่อนนะ ก็ยังเป็นอนิเมะอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นค่ายเดิมๆอยู่นะครับซึ่งค่ายเดิมๆเอาบอกเลยกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ค่อยรู้นะครับแต่เกิดเล่นมานานเนี่ยน่าจะรู้นะครับนะว่าแบบเฮ้ยคำใบ้โคโรโบผมก็จะบอกแล้วว่าค่ายที่มาประจำเนี่ยก็คือหลักๆเลยโคดันฉะโคดันฉะนี่มาเป็นประจำเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขามากางให้ดูเลยโคดันฉะเรื่องเนี่ยจะมีแนวๆนี้มานะแต่เขาไม่ได้จิ้มนะว่าเป็นเรื่องไหนอันนี้คือย้อนไปถึงตอนนั้นนะครับโคดันฉะนะครับหลังๆก็จะมีคาโดคาวะโชเต็งโผล่เข้ามาเยอะมากครับ หรือบางเจ้าที่แบบมีอาจจะมีย้ายถือลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้พวกครันชีโร่ไอ้พวกนี้อาจจะมาได้นะครับส่วนค่ายที่เขาก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าปีนี้คงไม่มาก็คือชูเอชะ บลีชนะครับวันพีซอะไรพวกนี้นะถือโดยชูฉาดทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องแบบเป้งๆดังๆทั้งนั้นครับยูยุสุไคเซนพวกนี้บอกเลยครับว่าไม่มาตัดทิ้งไปเลยนะตัดทิ้งไปเลยนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจากเบาะแสเบื้องต้นนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยผมอยากได้ ชื่อเรื่องเยอะๆเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ส่วนตัวผมมีข้อมูลอยู่นำไปวิเคราะห์ส่วนตัวและเดี๋ยวเย็นนี้ stream คุยกันคือที่ทำคลิปนี้ออกมาเดี๋ยวเย็นนี้ stream คุยกันนะครับอันนั้นเนี่ยเรื่องของค่ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับต่อมาครับก็คือไม่ใช่เรื่องเก่า เพราะว่า เรื่องของเรื่องเก่าเอาผมใช้คำว่าเรื่องเก่าแล้วกันจริงๆเขาไม่ได้อยากใช้คำว่าเรื่องเก่านะเพราะว่าเอามามันก็คือเอามาใหม่เป็นซีซั่นใหม่อะไรประมาณนี้นะเอาผมใช้คำว่าเรื่องเก่าแล้วกันคือมันหมดโควต้าไปแล้วนะครับคือผมมารู้ข้อมูลตั้งแต่ต้นปีว่าเดี๋ยวมันมีมานะครับซึ่งสุดท้ายออกไปแล้วโตเกียวเรเวนเจอร์นะครับเมื่อสิงหาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ปีนี้คือโหสองเรื่องเลยอะเกิดชาตินี้พี่องเทพตอนเมษายนนะครับแล้วก็โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับก็เมื่อสิงหานะครับก็เรียกได้ว่ามาซ้ำแล้วว่า2เรื่องหมดโควต้านะฉะนั้นเนี่ยตุลาคมกับธันวาไม่ใช่โคลาโบที่มาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่เคยมาก่อนยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ เบื้องต้นนะเป็นอนิเมะนะครับที่รู้มานะครับแล้วก็ที่คุยกันเบื้องต้นเนี่ยคือ เขาก็ผมก็ถามเขาว่า เรื่องมันจะดังประมาณไหนเขาก็ยกตัวอย่างว่าโตเกียวรีเวนเจอร์เขาถามผมว่าโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ย ดังไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> โตเกียวรีเวนเจอร์ผมก็ใช้คำว่าดังกลางๆแล้วกันเพราะว่าก็พอรู้ข้อมูลมาว่ามีทำ movie นะญี่ปุ่นมีเรื่องของกระแสมังงะเนี่ยที่คนซื้อกันเยอะมากซื้อมังงะกันเยอะมากก็เลยคิดว่าก็น่าจะดังพอสมควรนะแต่ผมใช้คำว่าดังกลางๆเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นตุลาคมก็เป็นดังกลางๆแล้วกันซึ่งตรงนี้ความเข้าใจคิดดูนะขนาดโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยคนสองคนคุยกันเนี่ย ยังอาจจะมี วัดความดังไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าตุลาคมเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะดังประมาณไหน จะดังวงกว้างไหมหรือจะดังเฉพาะกลุ่มไหมแต่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สายอนิเมะน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเอาเบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้นะครับนะเอาเบื้องต้นนะก็ยังเป็นอนิเมะนะครับแนวไม่รู้เขาไม่ได้บอกนะครับค่ายเดิมๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเก่าส่วนความดังก็ เทียบนะเทียบคือไม่ได้หมายถึงแนวด้วยนะซึ่งผมไม่รู้การตีความไปตีกันเองประมาณว่าดังเป็นแนวโตเกียวรีเวนเจอร์อ่ะคิดเห็นว่าเป็นเรื่องอะไรมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนเรื่องที่ผมเนี่ยหามา3เรื่องยกตัวอย่างนะบอกก่อนนะว่าเป็นการยกตัวอย่างนะไม่รู้เฉลยไม่รู้ spoil ครับไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะสมัยนี้ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ข้อมูล TKrangers นะเรื่องแรกครับ ไม่ขึ้นรูปนะเดี๋ยวเพื่อญี่ปุ่นมันมาดูแล้วมันบังเอิญตรงขึ้นมานะเรื่องแรกครับ Vinland Saga ผมว่าเรื่องนี้เห็นว่าทำ ซีซั่น2นะครับแล้วก็ถือว่าก็ดังอยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่ เรตติ้งสูงนะเหมือนผมจะเห็นว่าเรตติ้งเรื่องนี้ 8.81 นะครับเรตติ้งค่อนข้างจะสูงมากนะเมื่อเทียบกับเรื่องที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็เป็นของโคดันฉะด้วยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจนะนะครับเหมือนกัน Vinland Saga ถ้าไม่ดูอนิเมะคือผมเนี่ยรู้เพราะว่าเพิ่งมาดูข้อมูลถ้าไม่เคยดูข้อมูลมาก่อนผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ Vinland Saga เดี๋ยวเหมือนกันผมบอกว่าไม่รู้จักก็คือไม่ดังเพราะว่าเราไม่เคยดูเลยนะครับ แต่เรื่องนี้พอไปดูเฮ้ยเรตติ้งสูงเรื่องถือว่าก็ดังใช้ได้อยู่เหมือนกันนะผมก็เลยมองว่าเรื่องนี้ก็มีแนวโน้มที่จะดึงมาได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนของ เรื่องต่อมาอันเนี้ยคือผมอะบังเอิญนะครับว่า ไปคิดเหมือนกันกับช่องบิ๊กกุ๊กกุ๊กนะไม่ได้นัดหมายกันนะเรื่องนี้ผมดูมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือ Shangri-La Frontier เมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพนะครับอันนี้ก็ของค่ายโคดันชาเหมือนกันครับเรตติ้ง 8.07 อ่ะก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่าที่ดูมาเนี่ยที่ดึงมาเป็นโคลาโบเนี่ยเรตติ้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ 7.8 7.9 8 ถึง 9 ไปเลย 9 นี่คือ Attack on Titan นะครับก็มีโอกาสมาได้นะด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าเรื่องนี้มันเพิ่งจะ ไม่ใช่เพิ่งจะดิกำลังจะทำอนิเมะนะครับในส่วนของซีซั่น2เดือนตุลาไม่รู้ว่าจะเป็นตุลาตอนไหนนะเลยคือเรียกได้ว่าเหมือนจะมีอีเวนต์ในเดือนหน้าก็เลยเรียกได้ว่าเรื่องนี้ผมขอดึงมาก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยน่าจะมีโอกาสด้วยค่ายก็ได้นะครับด้วยอีเวนท์ที่กำลังจะมีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พอจะมีกระแสนะเหมือนกันครับเรื่องนี้ไม่รู้จักไม่เคยดูถ้าไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะในส่วนตัวของผมนะครับ ต่อมานะเรื่องนี้อยากจะดึงเข้ามาเกี่ยวข้อง คณะประพันธกรจรจัดนะครับอันนี้ของค่ายคาโดคาวะโชเต็งนะครับด้วยความที่ว่าเขา collab กับ LINE Bubble 2เมื่อปีที่แล้วมีคนมาถามผมบอกว่ามันไม่มาเร็วๆนี้แน่ๆถ้าจะมาอย่างไวก็คือจะเป็นปลายปีนี้ซึ่งมันก็เข้าแก๊ปพอดีนะนะครับเรื่องนี้เนี่ยมา collab กับ LINE Bubble นะครับ LINE Bubble 2เนี่ยเมื่อประมาณสักตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วคือกำลังจะครบ1ปีก็เลยคิดว่าไม่แน่นะอาจจะดึงเข้ามาในเกม Ranger ก็ได้เอาเบื้องต้นนะผมขอยกตัวอย่างเป็น3เรื่องนี้ก่อนจริงๆมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เก็บข้อมูลรายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวเย็นนี้คุยกันใน stream นะน่าจะประมาณ6โมงเดี๋ยว stream คุยกันนะครับถ้าไม่ stream วันนี้จะเป็นพรุ่งนี้นะอาทิตย์คือ stream แน่นอน6โมงเย็นพร้อมกันเรื่องโคโรโบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์จากคลิปนี้เนี่ยเอาไปวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะซึ่งอันนี้เล่าสู่กันฟังนะเป็นข้อมูลวงในที่ผมเชื่อว่า น้อยคนจะรู้และแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมก็เข้าใจผิดนะผมมาคิดว่า เกมของค่ายไลน์ มีการแชร์กันเช่นสมมุติว่าเฮ้ยอยากได้เรื่องนี้แชร์กัน ปีนี้เกมนี้เอาไปเดี๋ยวช่วงเวลานี้เกมนี้เอาไปนะครับคือเขาบอกมาแบบนี้อันนี้เป็นข้อมูลแบบของแท้แน่นอนนะครับเขาบอกว่ามันเป็นความบังเอิญที่เราจะเห็นว่าเกมของ ที่มา collab นะกับ LINE Rangers ไปโผล่ใน LINE Bubble หรือว่ามาจาก LINE Bubble ก่อนแล้วมาโผล่ในเกม Ranger เขาบอกว่าเป็นความบังเอิญเท่านั้นนะครับด้วยความที่ว่าทีมในการคุยเป็นคนละทีมแล้วก็แนวเกมแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า มันบังเอิญนะครับแต่ส่วนตัวผมมองแบบนี้นะเพราะผมก็มองว่าถ้ามองในมุมนี้เฮ้ยก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับแม้ว่าจะเป็นคนละทีมเขาก็อาจจะรู้จักกันเขาก็อาจจะเห็นเพราะว่าทำสายเกมอ่ะอยู่ในไลน์เดียวกันอ่ะอยู่ในบริษัทเดียวกันอ่ะเขาต้องรู้ว่าแบบเฮ้ยLINE Bubble ไป collab กับเกมนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวฉันลองไปคุยดูบ้าง หรือแม้กระทั่งLINE Bubble อาจจะเห็นว่าเฮ้ย LINE Rangers แกไป collab กับเจ้านี้ฉันลองไปคุยดูบ้างสิมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้นะที่แบบว่าเฮ้ยเกมที่แบบเคยมาโผล่ในเกม LINE Rangers แล้วนะครับกลับไปโผล่ใน LINE Bubble หรือโผล่ใน LINE Bubble ก่อนมาโผล่ในเกม LINE Rangers นะครับอายุตัวอย่างนะของ LINE Bubble เนี่ยอย่างเช่นอินุยาชาอย่างนี้นะ ชินจังนะครับ มิกุแรกเลยนะไม่ใช่ซากุระมิกุนะครับแล้วก็ รีซิโร่ก็เหมือนไม่นานนี้เหมือนกันนะแล้วก็อีวานเกเลียนแต่อีวานเกเลียนนี่มาโผล่ในเกม Ranger ตั้งแต่แรกๆแล้วเขาก็บอกแล้วนะครับว่าไม่มาแล้วนะครับอย่างเรื่องที่เขาบอกว่ามันมาครบแล้วไม่มาแล้วก็อาจจะเป็นอีวานเกเลียนนะครับแล้วก็Attack on Titan ที่เขาเคยบอกนะแต่อนาคตไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะ อย่างที่บอกครับว่า ไม่ต้องมาเชื่อผมแล้วคือหลังๆเนี่ยมีคนมาบอกว่าโหใบไม่ถูกใบมั่วไม่ตรงเรื่องจริงบอกเลยเพราะหลังๆเนี่ยญี่ปุ่นเขาไม่ให้ข้อมูลผมก็เดาเหมือนกันซึ่งผมก็ทำคลิปบอกไปแล้วว่าเดาเหมือนกันเดาจากข้อมูลเดียวกันไม่ได้บอกนะครับว่าแบบรู้นะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนย้อนมาตอนแรกๆอันนี้ไม่เหมือนกันแล้ว ใครติดตามมานานก็จะรู้ผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็อย่าดราม่ากันเยอะนะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้อย่าเอาไปคงไปแขวนเพราะว่าคนที่แบบอาจจะเกลียดผมแล้วจะโดนผมแบบไล่ไปดูคลิปหรือไม่ตอบคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยมีเยอะเขาก็จะพานมาด่าผมผมขี้เกียจจะให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากมายนะก็ไม่อยากจะมีปัญหาฉะนั้นเนี่ยเอาแบบคุยกันแบบสนุกสนุกแล้วกันนะผมไปแตะต้องอะไรก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่บอกว่าบางทีเรื่องของการรีวิวRanger โคลาโบสักตัวหนึ่งที่แบบว่า FC เขาเยอะนะผมไม่ค่อยแตะต้องเท่าไหร่เห็นเลยนะครับว่า Ranger บางตัวอย่างเงี้ยพอมันกากหรือมันเก่งมีคนถามมาหรือขอให้รีวิวหรือขอให้เปรียบเทียบผมไม่ทำเลยนะเพราะว่าจะมีคนที่เขาแบบเป็น FC อาจจะเมะเรื่องนี้โดยตรงแล้วจะแบบว่าเป็น ติงตัวละครตัวนี้นะครับบางทีแตะต้องไม่ได้เพราะว่าบางทีผมรีวิวผมก็จะรีวิวตรงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าแบบเฮ้ย Ranger ตัวไหนมันใช้ดีหรือว่ามันใช้ดีเราก็บอกตรงๆนะว่าเป็นแบบไหนนะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เกิดดราม่าเพราะว่าตรงนี้คือคนที่เขาแบบจริงๆอ่ะไปดูกลุ่มอนิเมะอื่นๆเป็นแบบนั้นหมดนะผมเห็นแบบว่าโหตีกันเป็นตาตายเลยครับไปแตะต้องว่าไอ้ตัวนี้ไม่ดีไอ้ตัวนั้นไม่ดังไอ้ตัวนี้ไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะเอาไปประมาณนี้กันอ่ะถือว่าก็มาพูดคุยโคลาโบแล้วก็ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะนะครับก็เป็นข้อมูลที่คุยกัน นะครับว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงน่าจะเป็นเรื่องไหนได้บ้างคอมเมนต์กันเต็มเหนียวเลยนะครับอันนี้เอาเรื่องโคโลโบนะนะครับว่าแบบคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างผมจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับว่าโคโลเวนเจอร์ตุลาคมน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่ไม่มี ID เล่นนะอยากจะได้ ID เล่นไม่อยากสู้กับตู้กาชาแล้วไม่อยากสู้กับการเปิดเกียร์เปิด Ranger นะก็แนะนำร้านซื้อขาย ID เกม Ranger ร้านนี้เลยนะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงต้องได้ถึงทาโร่เรนเจอร์ครับไปหาซื้อเลยครับ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยไปเลือกเลยครับโคลาโบสั่งมืดเกียร์โดนแน่นอน combo ต่างๆครับเดี๋ยวแปะลิงก์จำนวน ID ที่ปักหมุดคอมเมนต์ไปหาเลือกดูได้เลยครับจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกลายนะครับจะซื้อจะขาย ID เกม Ranger ต้องทาโร่เรนเจอร์เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ร้านทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีในวันปิดลีก PVP นะดูทรงแล้วคะแนนก็น่าจะเฟ้อได้อีกนะเพราะว่าบางคนเขายังไม่ได้แลกในส่วนของคนลุงนะครับในร้านค้าอีเวนต์พอแลกมาก็ตีกันตึงๆนะแล้วด้วย Ranger นะครับคือแนวทางโกงนะมูนโคนี่ครับหรือแม้กระทั่งตัวบอสเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ meta เลยนะครับอาจารย์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ